เรียกว่า
สวัสดีครับวันนี้เรามีนิทานจะเล่าให้ฟังนะครับเด็กคนหนึ่งที่หายตัวไปนะครับแล้วก็มีกระแสข่าวที่บอกว่า
แต่ว่าเราแบ่งเป็นทีม
มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับตอนนี้กำลัง
เพื่อ
ถูกตามล่านะครับ เห็นชื่อว่านายโซนะครับนะ ชื่อนายโซนะครับ
เลือกเอาเวลา
นายโซไหนก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของนิทานนะครับ
ก็กระชับความสัมพันธ์ระหว่างชุมชน
นายโซเนี่ยถูกตามล่ามา
ผู้นำศาสนา
เกือบสองปีแล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ ช่วงก่อนก็ได้กระแสข่าวบอกว่าลูกนายโซเนี่ยป่วย นะครับแล้วก็ ภรรยานี่ก็ต้อง ต่อสู้ชีวิตตัวคนเดียวเพราะว่านายโซเนี่ยถูกตามล่า
ครับเด็กๆเยาวชน
แล้วทีนี้นะครับก็
เราเรียกว่า
มี เอฟ ซี จำนวนมากที่ ให้การช่วยเหลือกับเมียนายโซนะครับ ได้โอนเงิน
บ้านนะครับ
โอนของอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ
ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าต้องการที่จะช่วยเหลือให้ เมียนายโซเนี่ยได้มีงานทำนะเห็นว่าจะเปิดร้านขายของชำ นะครับ
โอ้นะเกือบไปแล้วนะครับเกือบไปแล้ว
ดูเหมือนว่า ยอดเงินเนี่ยก็เป็นหลักแสนนะครับเนาะได้ยินว่าเป็นหลักแสน
ของเรานะสุขเวลา
แต่ทีนี้นะครับเรื่องราวผ่านมาเกือบ สองปีนะครับเนาะเกือบสองปี ข่าวของน้องอที่หายตัวไปเนี่ย
ดีครับผม
สรุปว่า
ดีครับคุณ
เมื่อเมื่อเมื่อมิถุนาที่ผ่านมาก็
นะครับนี่
ได้ได้เข้าสู่ ชั้นศาลนะครับ
ห่วงครับ
แต่ผลปรากฏว่าในเมื่อมีการสืบพยาน นัดแรกที่ผ่านมานี่
ใจนะครับ
ดูเหมือนว่าตอนนี้นายโซไม่มีความสำคัญแล้วนะครับนะเพราะว่า นายโซเนี่ยที่ว่าถูกตามล่าเนี่ย ช่วงหลังก็ได้ยินข่าวว่านายโซก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่เสียชีวิตนะตอนนี้ก็พูดได้เลยว่านายโซเนี่ยออกมายืดอกได้ โดยที่ไม่ต้องถูกตามล่านะครับเพราะว่านายโซเนี่ยหมดความสำคัญไปแล้วนะครับ นะหมดความสำคัญไปแล้วจากกระแสข่าวที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่านายโซเนี่ยมีบทบาทสูงมากในเรื่องนี้ นะครับ ช่วงหนึ่งเขาได้ประโคมข่าวบอกว่านายโซเนี่ยจะออกมาในตอนสุดท้ายนะครับ จะจะก้าวเดินเข้ามาใน ในศาลเนี่ยแบบ slow motion เลยนะครับนะแบบพระเอกในนิยายเลยในตำนานเลยนะครับนะ ว่านายโซเนี่ยจะจะออกมาเปิดเผยความลับทุกอย่างที่เกิดขึ้น นะครับแต่ตอนนี้นายโซเนี่ยหมดค่าไปแล้วนะครับไม่มีค่าแล้วนะครับเพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้เนี่ยปลาส้มมาแรงครับปลาส้มนะ
ตอนนี้หนึ่ง
ปลาส้มเนี่ย
ท่านที่อยู่กับ
ตอนนี้กลายเป็นว่าจากนายโซที่ถูกตามล่าเนี่ยตอนนี้ สำหรับ เอฟ ซี ที่ รักปลาส้มเนี่ยก็ต้องช่วย save ปลาส้มหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ปลาส้มอยู่ใน ช่วงที่เขาเรียกว่ามีความเสี่ยงมากเลยนะครับนะเดี๋ยวจะมีใครมาตามล่าปลาส้มทีนี้ก็เดือดร้อน แย่เลยนะครับนะ ปลาส้มเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะปลาส้มเนี่ยเป็นสุนัขนะครับแต่ตอนนี้ ไม่แน่ใจว่ากลายเป็นแพะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนาะ แล้วถ้าเกิดว่ามี เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการช่วยเหลือปลาส้มเนี่ย ในการคุ้มครองหรือว่ารักษาความปลอดภัยให้ปลาส้มเนี่ย อาจจะต้องหาหาหา safe house ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะเอาปลาส้มไปซ่อนไว้นะครับนะ เพื่อความปลอดภัยเพราะนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับไม่แน่ใจว่า เอฟ ซี เนี่ยพร้อมที่จะโอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะถ้าเป็นถ้าเป็นนายซอเนี่ยเขาโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะโอนเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายก็ ไม่มีหลักฐานให้เราเห็นนะครับนะว่า ร้านของชำอยู่ที่ไหนนะครับนะเห็นว่า ลูกนายซอก็เสียชีวิตภรรยาก็เสียชีวิต ช่วงหลังนี้ก็ได้ยินว่านายซอเองก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับเนาะ เพราะนั้นเนี่ยเงินก็น่าจะล่องลอยไปตามลมนะครับนะ ไม่รู้อยู่ในกระเป๋าของใครนะครับที่สำคัญตอนนี้ เราไม่ต้องไปโฟกัสที่นายซอนะ เรามาโฟกัสที่ปลาส้มดีกว่านะครับนะปลาส้มเนี่ย จากสุนัขดีๆนี่เองนะครับนะแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นแพะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะแล้วที่สำคัญเนี่ย ปลาส้มเนี่ย ทำให้เราได้คิดอะไรหลายอย่างนะว่าสังคมในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ยากแล้วนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าขนาดปลาส้มเนี่ยเป็นสุนัขแท้ๆนะครับสามารถสร้างคดีอาชญากรรมได้ นะครับโทษสูงด้วยนะครับนะปลาส้มนี่สุดยอดเลยนะครับนะ ไม่รู้ว่าปลาส้มเนี่ย มีประโยชน์อะไรจากการที่ทำคดีร้ายแรงขนาดนี้นะครับนะ อะไรเป็นแรงจูงใจให้กับปลาส้มนะ ปลาส้มทำแล้วเขาเรียกว่าได้ประโยชน์อะไรจากการทำคดี ที่มีความเขาเรียกว่าเสี่ยงกับการที่ถูกประหารชีวิตเลยนะครับเนาะ อย่างน้อยๆเนี่ยโทษ เขาเรียกว่าโทษ จำคุกตลอดชีวิตนี่คงไม่ไกลนะครับนะ นี่ปลาส้มคิดยังไงนะครับนะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่ ติดตามนิทานเรื่องนี้อยู่นะครับนะก็เอาใจช่วยนะครับ เอาใจช่วยทั้งปลาส้มแล้วก็ เอฟ ซี ปลาส้มด้วยนะครับให้ช่วยกัน เขาเรียกว่าช่วยกันคุ้มครองปลาส้มด้วยนะครับในช่วงนี้ปลาส้มมีความเสี่ยงมากๆเลยนะครับนะ มีความเสี่ยงมากเลยพวกเราต้องช่วยกันนะครับนะช่วย save ปลาส้มด้วยนะครับ ก็เห็นอยู่นะว่าหลายท่านที่ มีมีช่อง YouTube เนี่ยออกมาเซฟปลาส้มกันจ้าละหวั่นเลยในช่วงนี้นะครับนะ เพราะนั้นก็ ผมเองก็ขอส่งกำลังใจให้ปลาส้มด้วยละกันนะครับเนาะ ส่งกำลังใจให้ปลาส้มด้วยละกันส่วนนายซอ นายซอตอนนี้ถ้าเกิดว่ายังมีชีวิตอยู่นะ ก็ออกมายืดอกได้เลยนะครับนะเพราะว่าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยกับเรื่องนี้นะครับนะ ไม่มีส่วนเลยนะครับนะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นการเข้าใจผิดก็ได้นะครับนะเพราะนั้นน่ะ ก็ต้องเขาเรียกว่าคนที่ออกมาบอกว่านายซอนมีส่วนสำคัญมาก นะครับนะได้รับค่าจ้างจากนายพ่อนายแม่ไอ้หนุ่มรถไถอะไรก็ไม่รู้นะครับนะ แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นการปลุกปั่นนะหรือว่าเป็นการที่หลอกลวง เอฟ ซี เพื่อให้เงินเพื่อให้โอนเงินมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะไม่รู้นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้เราก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆในเรื่องนี้ก็คือปลาส้มนะปลาส้มนะครับอันนี้เราจากการข้อมูลนี้เราได้จากการนำเสนอของสื่อสื่อทีวีนะครับนะซึ่งข้อเท็จจริงนั้นเราก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าเป็นยังไงนะครับนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าการนำเสนอของสื่อเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับนะ สมมุตินะสมมุตินะครับนะ เราก็ต้องให้กำลังใจปลาส้มด้วยแล้วกันนะครับนะ ปลาส้มเอ้ยนะครับนะเกิดมาเป็นสุนัขแท้ๆ แต่ว่าบั้นปลายของชีวิตปลาส้มนี่ของปลาส้มเนี่ยกลายเป็นแพะซะงั้นนะครับนะปลาส้มสู้ๆนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Saifuddin Channel นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Saifuddin Channel ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่านิทานเรื่องนี้นะครับนะทำให้พวกเราหลายคน คิดว่ามีแง่มุมหรือว่ามีข้อคิดดีๆในนิทานเรื่องนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ ฝากให้กำลังใจกับช่อง Saifuddin Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม